หก หลอดไฟแห่งเดนเดราแสงสว่างโบราณในอียิปต์ ภาพสลักบนผนังวิหารเดนเดราในอียิปต์แสดงสิ่งที่ดูคล้ายหลอดไฟขนาดใหญ่เชื่อมกับสายไฟ นักวิชาการบางคนเชื่อว่านี่อาจแสดงถึงความรู้ด้านไฟฟ้าในยุคฟาโรห์ซึ่งสวนทางกับความรู้ทางวิทยาศาสตร์ในประวัติศาสตร์ เจ็ด หินปูนลึกลับแห่งโอลันเตทัมโบ เทคโนโลยีตัดหินที่แม่นยำที่เปรู มีหินตัดขนาดใหญ่ที่ประกบกันแนบสนิทราวกับใช้เลเซอร์ตัด ทั้งที่ไม่มีเครื่องมือเหล็กในยุคนั้น หินเหล่านี้หนักหลายสิบตัน แล้วใครกันที่มีเทคโนโลยีตัดหินขั้นสูงแบบนั้น แปด เสียงสะท้อนแห่งสังทะเลคลื่น เสียงโบราณที่ควบคุมอารมณ์ ในวิหารบางแห่งของอารยธรรมโบราณ จะมีจุดที่เสียงสะท้อนแปลกประหลาดสามารถเปลี่ยนอารมณ์ผู้ฟังได้ บางก็เชื่อว่านี่เป็นการทดลองด้านคลื่นเสียงเพื่อควบคุมจิตใจในพิธีกรรม